นี้เราอยู่กับ kx033 นะ บอกว่ารถสตาร์ทไม่ติด สวยหน่อยทำงานไหม ปั๊มติ๊ก รถสตาร์ทไม่ติด แต่กองโซล่ามาไป สตาร์ทโดยแล้วสตาร์ทไม่ติด กองดักน้ำมันเป็นวุ้นนะครับ มันเป็นเมือกมาจากถัง ระวังน้ำมันนะครับเวลาเติมน้ำมันอ่ะ ให้ดูถังที่เราซื้อใส่มาเติมให้ดี ถังที่เราไปใส่มา มันชอบเป็นเมือก คือน้ำมันดีเซลอ่ะมันกัด แล้ว ในถังอ่ะมันจะเป็นเมือก พอมันสะสมไปนานเนี่ยมันจะเข้ามาตันของ ลองล้างกองดักน้ำดูก่อน พอบ้าง เอาสตาร์ท kx033 ครับรถสตาร์ทไม่ติด ไฟตันน้ำมันช็อตน็อตหลวม เคครับ kx033 รถสตาร์ทไม่ติดกองตัน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างปอด้วยนะครับผม